เส้นทางต่อไปของกลุ่มหมวกฟางคือเกาะเอลบาฟเรียกได้ว่านะครับจะเป็นเกาะที่สำคัญที่อาจจะเฉลยปริศนาต่างๆช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าและเรานั้นจะได้เห็นคนยักษ์ยัวเยียมากมายนะครับเผลอๆนะครับมีเทพๆนะครับกว่าที่พวกเราได้เห็นแน่นอนสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็เรียกได้ว่าแทบจะแน่นอนแล้วแหละครับว่าเกาะต่อไปของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับที่พวกเขานั้นจะมุ่งตรงไปนั้นนะครับมันก็จะหนีไม่พ้นสำหรับเกาะเอลบาฟนะครับหรือว่าเกาะคนยักษ์ซึ่งแน่นอนเกาะต่อไปนี้นะครับที่กลุ่มหมวกฟางจะไปนะครับเนื้อเรื่องจะดูเดือดแน่นอนเพราะว่ามันมีเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับที่ถูกปูทางไว้ที่เกาะคนยักษ์อย่างเอลบาฟนะครับคือง่ายๆเลยนะครับเรื่องราวหลายๆสิ่งละกันนะครับที่พวกเราเฝ้ารอแหละครับว่ามันจะเฉลยเมื่อไรเนี่ยมันจะมีการเปิดเผยตอนไหนแน่นอนว่าเกาะเอลบาฟคนยักษ์นั้นนะครับจะเป็นเกาะที่มีการเฉลยนะครับแบบจัดเต็มแน่ๆนะครับวันนี้เราเลยจะมาพูดแหละครับว่าทำไมกันนะครับเกาะต่อไปอย่างเกาะเอลบาฟเกาะคนยักษ์นั้นจะเป็นจุดสำคัญของเรื่องมากๆเลยจะเป็นเกาะนะครับที่ห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยสำหรับเกาะเอลบาฟนะครับเกาะที่มีการปูเรื่องราวมาตั้งแต่แรกเริ่มของวันพีชแล้วนะครับตั้งแต่เกาะลิตเติ้ลการ์เด้นนะครับซึ่งมีการสัญญานะฮะขอเวลาอีกไม่นานแต่ล่อไปนะครับ20 กว่าปีเท่านั้นเองนะครับก็คือมีลูกเนี่ยลูกพร้อมบวชเลยล่ะซึ่งนะครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณตอน100 กว่าๆไม่น่าลืมกันนะครับแต่อาจารย์แกนั้นให้พวกเราเฝ้ารอนะครับมากว่าพันตอนเลยนะครับถึงจะไปที่เกาะเอลบาฟนะครับเกาะคนยักษ์ซึ่งไปเกาะคนยักษ์อย่างเอลบาฟนั้นนะครับมันไม่ได้แบบว่าสุ่ม4สุ่ม5ไปนะโดยเดิมทีแล้วเมื่อเข้ามาในเอ็กเฮดแล้วนะครับไอ้ log pose เนี่ยมันจะหมุนมั่วเลยใช่ไหมแต่ดรเวก้าพังก็บอกเลยครับว่าก็ให้ชี้เข็มเนี่ยไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปเลยนะครับซึ่งหากชี้ไปทางนั้นก็จะไปเกาะเอลบาฟซึ่งลูฟี่กับอุซปทั้งสองคนนะครับก็ดีใจสุดๆเลยโคตรจะดีด้าเลยนะครับอยากจะออกจากเกาะนี้นะครับใจจะขาดแล้วนะครับเพราะว่าพวกพี่แกนั้นก็มีความใฝ่ฝันเหลือเกินนะครับอยากจะไปเกาะคนยักษ์สุดๆโดยสิ่งแรกและกันที่จะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับที่จะไปเกาะเอลบาฟแน่นอนพวกเขานั้นนะครับจะได้รู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าหรือเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับที่ถูกบันทึกเอาไว้นะครับที่โพเนกิฟต่างๆทั่วโลกที่ถูกคัดลอกมานะครับด้วยนักวิชาการนะครับซึ่งทางด้านโรบินนั้นนะครับที่สามารถอ่านนะครับข้อความโพเนกิฟนี้ได้จึงเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับอีกทั้งโรบินนั้นนะครับก็จะไปเจอนะครับอดีตผู้มีพระคุณของเธออย่างไอต้าอ้วนแห่ควานดีซาโลนะครับที่ก่อนหน้านี้คิดว่าตายไปแล้วนะครับปรากฏว่านะครับนึกว่าหลวงปู่เข็มนะครับลุยไฟนะครับเพราะพี่แกนั้นนะครับสามารถรอดมาได้นะครับอย่างควายขวิดเลยซึ่งแน่นอนหากไปรู้เรื่องราวในโพนิกิฟนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่ามันก็จะเป็นการปูทางนะครับสู่การต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกหรือท่านอิมนั่นแหละเพราะตอนนี้มันก็มีการปูไว้แล้วใช่ไหมล่ะว่าท่านอิมนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่จะมีความเชื่อมโยงกับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าและไอ้ช่วง100 ปีที่ว่างเปล่ามันเป็นสิ่งเลยนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับเพราะต้องการสุดๆนะครับไม่ต้องการให้ใครนั้นไปยุ่งไปเสือกไปอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปยุ่งนะครับเพียงแค่แฉลบเข้าไปหาเนี่ยฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็พร้อมนะครับที่จะสั่งเก็บคนคนนั้นเลยทำให้นะครับการไปเอลบาฟเนี่ยมันได้ประโยชน์อย่างแรกและคือนะครับได้รู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในโพนิกิฟ อย่างที่2เลยนะครับเรานั้นก็คงจะได้รู้ชะตากรรมของยุทธัศกัปตันคิดแล้วล่ะครับว่าหลังจากที่พี่แกนั้นนะครับไปห้าวใส่คนในเอลบาฟและถูกพี่แชงของเรานั้นนะครับจัดการใช้ท่าเทวาอาสันไปนะครับและเดี้ยงลงไปเนี่ยสรุปแล้วพี่แกนั้นนะครับอยู่ในสภาพไหนและเป็นยังไงบ้างในตอนนี้เพราะด้วยส่วนตัวเชื่อว่าคิดแล้วก็ลูกเรือเนี่ยก็คงจะไม่ตายแดดิ้นลงไปนะครับในท้องทะเลหรอกยังไงนะครับไม่สู่เวิงว้างอันไกลโพ้นแน่ๆคงได้รับการช่วยเหลือนะครับแล้วก็งมขึ้นมานะครับแต่นะครับประเด็นเลยก็คือคิดนั้นนะครับจะอยู่ในฐานะอะไรจะอยู่ในฐานะนะครับนักโทษของเอลบาฟก็คือถูกจับกุมเอาไว้เลยในเมื่อเองห้าวนะครับก็เป็นนักโทษที่นี่หรือว่าคิดนั้นนะครับอยู่ในฐานะเฉลยนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่กลุ่มผมแดงนั้นจับตัวไปนะครับแต่โดยส่วนตัวนะคิดว่าก็คงจะไม่อยู่ในคุกแล้วป่ะเพราะว่ามันจะไปซ้ำรอยนะครับกับภาควาโนะเลยมีโอกาสสูงนะครับที่เรานั้นอาจจะได้รู้การอัปเดตของคิดนะครับว่าคิดในตอนนี้อาจจะไปเป็นทาสเป็นเฉลยนะครับถูกจับตัวไปในกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับมันก็คงเป็นการอัปเดตที่สำคัญและการเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันนะครับของกัปตันคิดนะครับอีกทั้งต้องอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าเอลบาฟนั้นเป็นอาณาจักรนะครับที่อยู่ภายใต้การปกครองนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงเพราะว่ามันก็มีการเปิดเผยเป็นในๆไว้แล้วใช่ไหมที่นะครับเหล่าบรรดาคนยักษ์นะครับกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะครับนึกว่าเต้าหมิงซื่อมานะครับ <laughs> แหมเรายกตัวอย่างเป็นเต้าหมิงซื่อรู้เลยว่าแกนะครับเอาเป็นว่านะครับคนดังมาแล้วกันนะครับกรี๊ดกราดเลยนะครับก็คือพวกเขานั้นยินยอมและยินดีนะครับที่อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มโจรสลัดผมแดงซึ่งการที่ลูฟี่นั้นนะครับเหยียบตีนเข้าไปตรงนั้นเนี่ยเอาจริงนะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเหมือนกันเพราะว่าเอลบาฟนั้นนะครับก็อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มผมแดงแต่แน่นอนมันก็หยวนๆกันได้อยู่แล้วแหมสองกลุ่มนี้แต่เราคงจะได้เห็นนะครับเรื่องราวการเฉลยนะครับว่าทำไมการแชงนั้นถึงไปเอลบาฟแชงนั้นไปคุยกับใครนะครับแชงบอกว่าไปเจอเพื่อนเก่าใช่ไหมซึ่งอาจจะมีการเปิดเผยก็ได้นะครับว่าเพื่อนเก่าคนนี้จะมีประโยชน์ต่อกลุ่มหมวกฟางในอนาคตและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่เกาะเอลบาฟนะครับที่มีการปูเนื้อเรื่องมานะครับค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับเกี่ยวกับเจ้าชายโลกิซึ่งเจ้าชายโลกินั้นนะครับก็คือเจ้าชายของคนยักษ์ใช่ไหมและนะครับความสามารถนั้นระดับเทพแน่นอนซึ่งเจ้าชายโลกินั้นเคยเกือบเป็นลูกเขยของบิ๊กมัมด้วยนะแต่นะครับลอล่านะเนี่ยก็คือหนีไปก่อนนะครับไม่อยากจะแต่งงานกับเจ้าชายโลกิจึงทำให้บิ๊กมัมนั้นก็ถูกเกลียดเข้าไปอีกนะครับจากเผ่าคนยักษ์นะครับคือตอนเด็กก็ถูกเกลียดแล้วใช่ไหมที่ไปทำไม่ดีไม่งามตรงนั้นนะครับพอมาตอนโตเนี่ยก็ยังถูกเกลียดไปอีกนะครับสำหรับบิ๊กมัมก็น่าสงสารจริงๆซึ่งแน่นอนเรานั้นคงจะได้รู้นะครับเรื่องราวและการเกี่ยวกับเจ้าชายโลกิแน่นอนนะครับว่าเจ้าชายโลกินั้นมีความสำคัญยังไงกันบ้างนะครับเผลอๆนะครับถ้าหากลูฟี่ของเรานั้นมัดใจเจ้าชายโลกิได้ไม่ได้หมายความว่าแต่งงานนะแต่เหมือนสร้างความสัมพันธ์นะครับเป็นพันธมิตรกันได้นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะได้พันธมิตรที่ยิ่งใหญ่แน่นอนเป็นพันธมิตรนะครับถึงขนาดนะครับเป็นคนยักษ์เลยนะครับซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจคิดดูแล้วกันว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับถ้าได้พันธมิตรเป็นกลุ่มคนยักษ์ในช่วยในการต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกจะเป็นอะไรนะครับที่โหดเวอร์วังอลังการและ OP มากแค่ไหนซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับการไปเกาะคนยักษ์ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในครั้งนี้นะครับจะเป็นการไปที่ได้ประโยชน์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับข้อมูลต่างๆมากมายที่ถูกซ่อนเอาไว้ที่นั่นนะครับหรือนะครับกองทัพนะครับที่อาจจะเป็นพันธมิตรและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณใช่ไหมเพราะว่านะครับเวก้าพังเนี่ยทำการไอ้คัดลอกข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเพื่อมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ในทุกวันนี้ใช่ไหมแต่นะครับเวก้าพังนั้น อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากเพียงพอและการที่สามารถอ่านโพนิกิฟได้ทั้งหมดนะครับจึงทำให้มันก็มีโอกาสสูงถ้าหากนะครับทางด้านโรบินไปที่นั่นจริงๆอาจจะได้รู้เรื่องราวนะครับว่าอาณาจักรโบราณอาณาจักรนะครับที่เคยล้ำยุคสุดๆในยุคสมัยก่อนนั้นเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนแล้วกันนะว่าถึงแม้มันจะชื่อว่าอาณาจักรโบราณแต่เทคโนโลยีในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันไม่โบราณไงมันก็เหมือนสมัยนั้นมันเจริญมากๆเลยนะครับแต่นะครับไอ้พวกผู้ใหญ่ฝั่งรัฐบาลโลกต้องการให้ประชาชนอยู่อย่างยากลำบากนะครับก็ force เอาไว้นะครับให้อยู่กันอย่างยากลำบากนะครับจึงทำให้เทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี้ในเรื่องวันพีซนั้นนะครับมันก็จะไม่ล้ำนะครับเหมือนยุคสมัยก่อนและนี่นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับถ้าหากทางด้านของโรบินนั้นไขปริศนาตรงนี้ได้อาจจะทำให้เวก้าพังนั้นสร้างสิ่งประดิษฐ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันล้ำยุคสุดๆเลยนะครับเพื่อมาต่อกรกับมาสเตอร์เฟรมให้ได้เพราะในที่สุดแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวมาสเตอร์เฟรมเนี่ยจะเป็นอาวุธชิ้นสำคัญและกันที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะต้องต่อกรด้วยมันเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะที่สามารถทำลายเกาะทั้งเกาะลงไปได้ในชั่วพริบตาเดียวนะครับจึงทำให้มันก็ควรจะมีอาวุธที่มันแข็งแกร่งในการต่อสู้ในการต่อต้านนะครับอย่างมาสเตอร์เฟรมนะครับเลยทำให้เกาะเอลบาฟนั้นจะเป็นเกาะที่สำคัญแน่นอนนะครับและเรานั้นนะครับคงได้รู้ปริศนาต่างๆ มากมายนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะละกันที่ผมนั้นรู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้รอในการรับชมนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเกาะเอลบาฟเกาะคนยักษ์นั้นอาจารย์โอดานั้นจะมีการเล่นเรื่องราวยังไงนะครับตรงเกาะนั้นนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลย คิดว่านะครับเกาะเอลบาฟนั้นจะมีความสำคัญและก็มีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมนะถ้าชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและนะครับถ้าคุณคิดว่าเกาะเอลบาฟนั้นจะมีความสำคัญอะไรที่มากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับก็เหมือนเป็นการปูทางไปไกลๆแล้ว ถ้ากลุ่มหมวกฟางสามารถหลบหนีไปได้และไปที่เอลบาฟนั้นนะครับจะมีความสำคัญยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ